สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาหาของกินของอร่อยนะครับยามค่ำคืนกับ เส้นทางของกินสตรีทฟู้ดพระรามห้านะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับเป็นร้านข้าวต้มสูตรโบราณนะครับข้าวต้มปลาก็จัดว่าเป็นของดีคู่เมืองนนท์เลยนะครับเพื่อนๆเป็นของเด็ดเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครบเครื่องมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ไส้หมู หมูสับ ตับ หรือว่าจะเป็นตัวข้าวต้มปลานะครับที่เป็น signature เมนูเด็ดของทางร้านนะครับเป็นของดีเมืองนนท์เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับป้าแกเตรียมเองทุกขั้นตอนนะครับเพื่อนๆดูครับ มีทั้งโจ๊กทั้งข้าวต้มนะครับข้าวต้มก็เม็ดสวยๆบานกำลังสวยเลยนะครับแล้วก็ตัวน้ำซุปเข้าเนื้อแกจะต้มไว้หม้อหนึ่งนะครับย่อมๆเลยนะครับ แล้วก็พอลูกค้ามาแกก็ตักมาอีกหม้อหนึ่งคือเขามีขั้นตอนมีกรรมวิธีในการทำนะครับ มันจึงทำให้อาหารของแกนะครับอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ ที่เด็ดของร้านนี้นะครับที่ผมชอบเลยนะครับคือตัวไส้หมูนะครับ ไส้หมูเขาจะไม่ต้มจนเละจนเกินไปมันจะต้มแบบ หนังเต่งๆตึงๆ เคี้ยวแล้วมันกรึบกรับกรุบกริบเออแจ่มนะครับเพื่อนๆและยิ่งตัวปลานะครับปลาแกต้มนะครับน้ำซุปเข้าเนื้อนุ่มหอมอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับเมนูนะครับโจ๊กก็จะมีโจ๊กไข่เยี่ยวม้าโจ๊กไข่เค็ม จะมีทั้งโจ๊กปลานะครับหรือว่าจะเป็นโจ๊กหมูนะครับเพื่อนๆอย่างเด็ดนะครับก็สามารถมาลองชิมมาลองทานกันได้นะครับสำหรับร้านข้าวต้มปลาสูตรโบราณขนานแท้จริงๆแล้วแกเปิดขายนะครับแต่ก่อนนะครับ แกจะเปิดขายอยู่ถนนพระรามห้าเลยนะครับริมถนนพระรามห้าเลยนะครับก่อนปากทางเข้าโรงแรมเดอะริชนะครับเพื่อนๆ แต่เนื่องจากปัจจุบันนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายหรือว่ามันมันมีแบบคนก็หายไปหมดเลยนะครับร้านค้าตรงนี้แต่ก่อนมีเป็นสิบล้านเลย อ่าก็ไม่ทราบด้วยเหตุผลอะไรนะครับก็แยกย้ายกันไปนะครับสำหรับร้านป้าแกก็จะเข้ามาขายในซอยนะครับ ขับเข้ามาในซอยโรงแรมเดอะริชนะครับเพื่อนๆตรงเข้ามาเรื่อยๆตามทางวิ่งมาเรื่อยๆเลย พอถึงสามแยกแรกเนี่ยแยกนี้มันจะออกไปหลังวัดลวกนะครับแกจะอยู่ตรงสามแยกนี้เลยนะครับแล้วก็จะเห็นร้านแกอยู่ริมถนนเลยนะครับเพื่อนๆ ทีเด็ดที่ผมชอบนะครับเพื่อนๆคือโจ๊กแกเลยครับเนื้อเนียนมากๆดูครับ นี่ฮะเพื่อนๆแล้วน้ำซุปแกนะ แกจะต้มโจ๊กไว้ก็แล้วนะครับประมาณหนึ่งหม้อหนึ่งนะครับและมาถึงร้านเนี่ยแกจะต้มน้ำซุปนะครับน้ำซุปทีเด็ดของแกเลยคือแบบ ทั้งหอม ทั้งอร่อยแบบละมุนลิ้นนะครับซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจนะครับน้ำซุปของแกเนี่ยแหละครับอย่างเด็ดเลยแกก็จะเอามาต้มไว้หม้อหนึ่งนะครับมีคนสั่งโจ๊กปุ๊บแกก็จะตักโจ๊กนะครับมาเคี่ยวกับน้ำซุปไว้นะครับเพื่อนๆจนน้ำซุปมันเข้าไปในเนื้อโจ๊ก เนี่ยครับเพื่อนๆมันมีขั้นตอนมีกรรมวิธีนะครับ ของเขานะครับเลยทำให้ร้านแกเนี่ยแบบเป็นขวัญใจของผมเลยตอนเย็นๆนะครับ เลิกงานมาเหนื่อยๆนะครับคิดถึงแกก่อนลำดับแรกก่อนเข้าบ้านเลยครับซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจ มีเบิ้ลนะครับโจ๊กหนึ่งข้าวต้มหนึ่งประจำนะครับเพื่อนๆโจ๊กแกเนื้อเนียนๆแบบนี้นะครับอย่างเด็ด โจ๊กไข่เค็มโจ๊กไข่ลวกหรือว่าจะเป็นโจ๊กไข่เยี่ยวม้านะครับแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับเพื่อนๆเครื่องก็จะมีทั้งปลาแต่ก่อนแกมีหลายอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นไก่ หมูหวาน ปลาทะเล เดี๋ยวนี้แกทำอยู่คนเดียวนะครับก็เหลืออยู่แค่ โจ๊กปลานะครับกับ โจ๊กหมูนะครับเพื่อนๆเนี่ยและทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับเครื่องแกมีครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเต้าหู้กรอบ หรือว่าจะเป็นเนี่ยครับเส้นหมี่กรอบแบบนี้นะครับก็ถุงละสิบบาทแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆนี่โจ๊กเนื้อเนียนๆตักมานี่ไม่หยดสักแปะเลยนะครับแบบเนียนนุ่มอร่อยมากๆต้องมาลองทานกันดูนะครับแล้วจะรู้ว่าเออ รสชาติเดิมๆแบบโบราณเนี่ยที่เขาทำกันเนี่ยเขาใส่ใจในขั้นตอนการทำในกรรมวิธีต่างๆนะครับ มันมีความอร่อยขนาดไหนนะครับเพื่อนๆคือน้ำซุปแกนี่ผมให้อันดับหนึ่งเลย ซดแล้วมันอยากซดต่อเรื่อยๆนะครับคือมันชุ่มคอชื่นใจมากๆเลยนะครับแกจะเคี่ยวกับกระดูกหมูไว้อยู่แล้วนะครับ และเมื่อมาปรุงให้ลูกค้าเนี่ยแกจะมีถุงของแกนะครับที่มันเป็น สมุนไพรต่างๆเครื่องปรุงเครื่องเทศต่างๆเนี่ยใส่ไว้ในถุงนั่นแหละถุงนั่นถุงวิเศษเลยนะครับเพื่อนๆน้ำซุปเขามีความหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับเพื่อนๆอย่างเด็ด ตับหมกหวานๆนะครับเพื่อนๆกับคำนี้นะครับดูนะครับโจ๊ก โจ๊กนี่ไม่มีหลุดจากช้อนเลยนะครับเพื่อนๆเข้มข้นมากๆและละมุนมากๆนะครับแกใช้ข้าวนะครับเพื่อนๆข้าวหอมนะครับ เคี่ยวจนมันเป็นเนื้อแบบนี้นะครับเพื่อนๆสุดจัด สำหรับราคาอาหารร้านนี้นะครับ ก็เริ่มต้นอยู่กันที่ห้าสิบบาทนะครับพิเศษหกสิบบาท อย่างเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆลองมาชิมกันดูนะครับ ร้านแกก็จะเปิดขายบริการนะครับพร้อมขายนะครับแกตั้งร้านประมาณสี่โมงนะครับพร้อมขายก็ประมาณห้าโมงนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับของทุกๆวันนะครับเพื่อนๆก็ต้อง ใจเย็นๆหน่อยนะครับมาทานร้านนี้นะครับแต่แกทำไว คนรอต่อคิวเยอะนะครับตอนช่วงหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ย คนเยอะมากๆนะครับแต่แกทำไวแกทำปั๊บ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 เสร็จแล้วถุงหนึ่งถุงหนึ่ง สำหรับอันนี้นะครับก็สั่งมาเป็นตัวเกาเหลานะครับกลับมาทานที่บ้านนะครับเพื่อนๆก็ดูนะครับถุงละหกสิบบาทพิเศษ ทั้งเนื้อปลาทั้งเลือด อย่างเยอะ ให้เยอะมากๆนะครับสำหรับร้านนี้นี่คืออิ่มอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้สั่งมาครับมาไว้อุ่นทานตอนเช้านะครับเพื่อนๆดูครับข้าวต้ม ผมสั่งมาเป็นเกาเหลานะครับหกสิบบาทอย่างเยอะแล้วก็มาต้มข้าวเองนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเยอะมากๆทั้งเนื้อปลาทั้งหมูสับของแกนะครับอย่างเด็ด คือน้ำซุปชนะเลิศมาแล้วเนี่ยก็อย่างอื่นนะครับมันก็จะอร่อยตามมาเองนะครับเพื่อนๆน้ำซุปร้านนี้นี่อย่างเด็ดมากๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานไส้แบบ กรึบๆกับกรับ แล้วหวานหวานเนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยไส้เขาแบบตุ๋นนะครับต้มป้าแกจะต้มแบบไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้เปื่อยเหมือนทั่วไปนะครับแกจะต้มแบบ
Wow.
กำลังเต่งๆตึงๆเลยนะครับเพื่อนๆก็คือดึมๆหนับๆกรุบๆกรับๆเนี่ยสไตล์ผมเลยนะครับผมชอบไส้แบบเนี้ย เนี่ยสั่งมาเป็นเกาเหลาก็มาใส่ถ้วยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยังเหลืออยู่ในหม้อนะครับ ได้กินได้ประมาณสองคนนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆ ข้าวต้มปลาสูตรโบราณนะครับเพื่อนๆซอยโรงแรมเดอะริชเปิดขาย สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับของทุกๆวันนะครับ ปิดประมาณสามทุ่มนะครับ สองถึงสามทุ่มบางวันเนี่ย แกขายคนเดียวมาคนเดียวแกก็รีบเก็บหน่อยเพราะว่าดึกๆแถวนี้ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถ้าบางวันลูกสาวแกมาช่วยนะครับแกก็จะปิดประมาณสามทุ่ม คือยี่สิบนาฬิกานะครับหรือว่ายี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกๆวันนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่เด็ดของร้านนี้ที่ผมชอบเลยนะครับคือน้ำซุปแกเนี่ย หอมมากๆคือนั่งทานเนี่ยมันแบบ มันได้อรรถรสชาติครบรสนะครับทั้งกลิ่น ทั้งรูปรสโอ้โห โคตรเด็ดนะครับเพื่อนๆแล้วเนี่ยมีความกรอบของเต้าหู้นะครับ นี่นะครับและอีกหนึ่งความอร่อยที่ผมชอบนะครับคือเต้าหู้กรอบเนี่ยนะครับ เป็นเต้าหู้นะครับทอดกรอบๆนะครับเพื่อนๆก็หาทานไม่ค่อยได้นะครับแบบนี้นอกจากแถวเมืองนนท์นี่แหละครับเพื่อนๆเต้าหู้ตัวนี้นะครับมันจะมีความกรอบทานกรอบก็อร่อยหรือจะแช่น้ำซุปนะครับให้มันนุ่มๆนะครับน้ำซุปเข้าเนื้อนะครับมันก็จะเคี้ยวหนึบหนับ อร่อยไปอีกแบบนึงนะครับเพื่อนๆมันมหัศจรรย์มากๆต้องลองมาทานกันดูนะครับแล้วสัมผัสได้ถึงความอร่อยที่แก ใส่ใจในการปรุงในการทำนะครับเพื่อนๆ แล้วจะรู้นะครับว่าน้ำซุปร้านแกเนี่ย หาทานที่ไหนก็ไม่ได้แบบนี้นะครับอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆน้ำซุปยิ่งร้อนๆนะฮะใส่พริกไทยไปหน่อยนะครับ หอมสดชื่นสดชุ่มคอชื่นใจมากๆเลยนะครับสำหรับ น้ำซุปของร้านแกเนี่ยอย่างเด็ด ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็ฝากช่องจริงจังกับเรื่องแดกไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับและหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นกับคลิปนี้นะครับสำหรับร้าน ข้าวต้มปลาสูตรโบราณนะครับจังหวัดนนท์นะครับ และเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับก็ต้องกราบขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย